ช่องพรชัย ซื้อขายเหรียญ สวัสดีครับ ผมเจ้าของช่องพรชัย ซื้อขายเหรียญครับ FC เดี๋ยวคลิปนี้พรชัยจะมาเปิดกล่องนะช่องของพรชัยจะมาเปิดกล่อง ซึ่งภายในบรรจุเหรียญนะฮะภายในบรรจุเหรียญส่งมาจากนักสะสมท่านหนึ่งนะฮะจากจังหวัดนนทบุรีนะฮะจากจังหวัดนนทบุรี ก็ต้องบอกว่าอืมมาดูกันสินะฮะในกล่องเนี้ยเออในกล่องเนี้ย FC ฮะจะเป็นเหรียญที่ขายได้ไหมนะขายได้ไหมที่ส่งมานะโอเคเนาะขายได้จะทุกชนิดราคาไหมเออเหรียญนั้นราคาถูกชนิดนั้นราคาแพงอะไรยังไงไปเดี๋ยวบอกปะอาช่องพรชัยจะชี้แจงแถลงไขให้ FC ได้รู้กันโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะดูเหรียญในกล่องนะฮะพรชัยฝากสักนิดหนึ่งนะช่องพรชัยฝากสักนิดให้อ่าฝากให้ FC เนี่ยช่วยอ่ะอย่าลืมนะกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะฮะกดติดตามช่องของพรชัยไว้นะฮะดูสิว่า บางทีท่านมีเหรียญหากต้องการขายเออต้องการส่งเหรียญขายช่องของพรชัยนะติดตามช่องของพรชัยไว้นะจะได้รับรู้ว่าช่องของพรชัยนั้นรับซื้อเหรียญชนิดราคาอะไรบ้างโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญในกล่องกันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญในกล่องกันนะปืดมาดูซิว่านักสะสมส่งมาเนี่ย FC เป็นเหรียญอะไรเนาะเออชื่อฝากติดตามช่องของพรชัยด้วยนะ FC นะเพื่อไม่พลาดในการติดตามรับชมคลิปวิดีโอนะเออเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอที่ช่องพรชัยจะเผยแพร่นะเออจะได้รู้ว่าเออทางช่องของพรชัยเนี่ยรับซื้อเหรียญอะไรนะเพราะว่าบางที FC หลายๆช่องนะหลายๆช่องและหลายๆร้านเนี่ยจะรับซื้อเหรียญไม่เหมือนกันฉะนั้นนะหากเราชอบช่องไหนเออเราติดตามช่องไหนเราอยากขายเหรียญให้ช่องไหนเราต้องติดตามช่องช่องนั้นด้วยนะเพราะว่าแต่ละช่องซื้อขายเหรียญไม่เหมือนกันโอเคเนาะเดี๋ยวขออนุญาตยกเหรียญออกจากปากกล่องก่อนนะอู้น้ำหนักเยอะ FC เป็นเหรียญอะไรบ้างเนี่ยอย่างนี้น่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกนะโอเคเนาะในกล่องไม่มีอะไรละนะเดี๋ยวเต็มโต๊ะนะเต็มโต๊ะเอาวางไว้ก่อนชุบอ่ะใส่ห่อมาอย่างดีเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเป็นเหรียญอะไรกันบ้างอันนี้เป็นใบอะไรกันเอ่ยเดี๋ยวป่าดูก่อนฮะเขาเขียนมาว่าชุดที่สองนะนะเออชุดที่สองอะไรคือชุดที่สองกันเอ่ย FC เดี๋ยววางไว้ก่อนเนาะเออนะเดี๋ยวเรามาดูดึงเหรียญในกล่องออกมาก่อนอึบอึบ FC ช่องของพรชัยสร้างมานะฮะเพื่อเป็นช่องที่ต้องบอกว่าเป็นช่องประกาศรับซื้อเหรียญรับซื้อเหรียญนั่นเองนะช่องพรชัยรับซื้อเหรียญอนาคตก็อาจจะเป็นช่องร่วมทั้งรับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญออกนะฮะโอเคเนาะทำเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ประมาณนี้ FC ฮะเราได้เหรียญมาสองห่อ นะฮะ อืมมาสองห่อเดี๋ยวดูให้ละเอียดก่อนฮะนะเอออันนี้เขาบอกว่าชุดที่หนึ่ง เดี๋ยวว่าป๋าจะแยกนะฮะแยกชุดที่หนึ่ง เปิดชุดที่หนึ่งออกแล้วนะฮะปอป๋าจะแยกออกวางไว้วางเหรียญไว้ต่างหากเพราะว่ามีชุดที่สองเขาบอกมาว่าอย่างนั้นนะโอเคเนาะป้าป๋าไม่มั่นใจว่าจะเป็นอ่าสองเจ้าหรือเปล่านะเป็นสองสองเจ้าของหรือเปล่าเออชุดนี้อาจจะเป็นเจ้าของหนึ่งแต่อาจจะเป็นญาติพี่น้องกันหรือเปล่านะฮะนะเราจำเป็นต้องเปิดทีละชุดแล้วก็แยกเหรียญไว้นะป้าป๋าชี้แจงแบบนี้เลยเนาะพอสังเกตดูเขาเขียนมาว่าชุดที่หนึ่ง แล้วก็ชุดที่สองอ่ะเดี๋ยวพรชัยจะเลือกเปิดชุดที่หนึ่งกันก่อนนะฮะจะเลือกเปิดชุดที่หนึ่งกันก่อนโอเคเนาะ มาดูซิว่าชุดที่หนึ่งห่อที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเหรียญอะไรนะเออตรงตามที่ช่องพรชัยประกาศรับซื้อไปไหมนะฮะอ่ะปื๊ดมาดูซิว่าเป็นเหรียญอะไร <laughs> อืม เดี๋ยวพรชัยจะบอก FC ไปในตัวเลยว่าเหรียญแบบนี้อ๋อขายได้นะเหรียญแบบนี้ขายไม่ได้นะ เหรียญแบบนี้ขายได้แต่ราคาถูกมากจำนวนการผลิตเขาเยอะนะอะไรนะ จะบอกกล่าวกันตรงนี้ไปเลยนะฮะให้ FC เข้าใจเนาะอืมอึ๊บมาเดี๋ยว เรามาดู เหรียญในชุดแรกกันนะฮะ อ้าว FC ฮะเหรียญชุดแรกนะฮะเออเหรียญชุดแรกเนี่ยจะเป็นเหรียญ อ่า จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์นะฮะจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์ FC เหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์เนี่ยราคาก็จะไม่แพงนะฮะราคาก็จะไม่แพงเพราะว่า วงการเหรียญนักสะสมเนี่ยเขามองว่าเป็นเหรียญผลิตมากหาง่ายนะฮะอืมนะราคานี่แทบจะไม่มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญเลยนะฮะนะป้าป่าจะชี้แจงเอาทุกทีพรชัยนะฮะ พรชัยจะชี้แจงไปแบบนี้เลยช่องพรชัยจะชี้แจงนะฮะโอเคเนาะเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์ FC ฮะเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาค่อนข้างเยอะ นะ บางพื้นที่เนี่ยเขาอาจระงับการรับซื้อไว้ก่อนเพราะจำนวนการผลิตเขามาก เยอะ นะอย่างช่องของพรชัยก็ให้ติดมานะฮะให้ติดมากับเหรียญหลักๆนะโอเคเนาะอ่ะปอป่าอาปอป่าติดโทษที FC นะเพราะว่าช่องของพรชัยเนี่ยเป็นช่องสำรองช่องปอป่าซึ่งช่องอ่าปอป่าจะติดปากพรชัยจะติดปากตลอดนะไม่ตัดคลิปเลยนะโอเคเนาะ หนึ่งบาทละหงนะฮะผลิตออกมาเยอะ ราคาซื้อขายแทบจะไม่มีอย่างช่องของพรชัยก็ถ้าผ่านการใช้งานมาแล้วนะ นะรับซื้อที่ประมาณเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นเอง นะเพราะเราขายออกก็ขายไม่แพง นะเพราะว่านักสะสมยังมีเก็บติดบ้านกันอยู่ชาวไทยยังมีเก็บติดบ้านกันอยู่ยังไม่ถึงว่าเป็นเหรียญหายากฉะนั้นราคาซื้อขายนี่แทบจะไม่แพงโอเคเนาะหลังจากนั้น ตรงนี้จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตาแผ่นดินนะฮะเออเหรียญหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตาแผ่นดินประมาณนี้ นะถามว่ารับซื้อไหม ครับซื้อฮะแต่ราคาราคาราคาเขาไม่แพง นะราคาเขาไม่แพง นะถ้าผ่านการใช้งานสมบูรณ์เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณเหรียญละสามบาทสี่บาทเท่านั้นเองนะเพราะว่าขายออกก็ราคาไม่แพงเพราะจำนวนการผลิตเขาเยอะนะจำนวนการผลิตเขาเยอะนะก็ต้องดูด้วยถ้าหากว่าเหรียญติดสนิมแดงสนิมดำมากๆ เอฟ ซี ฮะนะทางเราก็จะขออนุญาตคัดแยกออกบางทีขอบบินขอบอะไรประมาณนี้นะเพราะว่า อืมราคาเขาถูกอยู่แล้วนะรับซื้อเข้าขายออกเนี่ยฉะนั้นถ้าเหรียญชำรุดเนี่ย เอฟ ซี ฮะ นะเราจะคัดแยกออกนะเราเราจะขอคัดแยกออกประมาณนี้แหละเออนะฮะหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตาเป็นดินใครที่มีติดต่อมานะเราก็ช่วยรับซื้ออยู่โอเคเนาะ มาดูชิ้นต่อมานะชิ้นต่อมาเออวันนี้ได้หนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าเก่าๆมากัน อ่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวใครมีก็นี่ก็อ่ะ พอจะมองออกกันไหมเอ่ย ตรงนี้จะเป็น เหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วนะหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วเขาก็ผลิตเยอะนะผ่านการใช้งานนั้นเนี่ยราคาก็จะไม่แพง นะผ่านการใช้งานแล้วเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นเอง นะเพราะราคาขายออกก็จะไม่แพง โอเคเนาะผลิตออกมาค่อนข้างเยอะหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วโอเคนะฮะอ่ะเดี๋ยว ช่องพรชัยจะไปเร็วกันเลยนะ เอฟ ซี จะไปเร็วเนาะเพราะยังห่อที่สองอีกใช่ไหมอ่ะวางไว้หลังจากนั้นนะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียนปกติธรรมดานะฮะหนึ่งบาทหมุนเวียนปกติธรรมดาซึ่งราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ ไม่มากนะฮะโอเคเนาะวางไว้รับซื้อนะฮะรับซื้อช่วยนะหลังจากนั้นก็ตรงนี้จะเป็นอะไรกันเอ่ยอ่ะอันนี้จะเป็นเหรียญยี่สิบบาทปกติธรรมดา โอเคเนาะภาพอาจจะไม่จะมัวนิดนึงนะ เอฟ ซี เนาะอ่ะวางไว้เหรียญยี่สิบบาทนะรับซื้อทุกวาระเลยแต่ต้องเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ นะหนึ่งบาทอ่าโทษทีฮะยี่สิบบาทที่ระลึก รับซื้อทุกวาระแต่ต้องไม่ผ่านการใช้นะฮะไปคุยกับแอดมินเอาเนาะ หลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญยี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะฮะเออนะอืมอันนี้ก็เป็นยี่สิบบาทเช่นเดียวกันรับซื้อทุกวาระนะ เอฟ ซี รับซื้อทุกวาระเลยหลังจากนั้นก็ อืม อันนี้จะเป็น เหรียญ อ่าต้องตรวจสอบนะฮะ อ่ะอันนี้จะเป็นเหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ห้าบาทเก้าเหลี่ยมโอเคเนาะอ่ะมาดูกันสิอันนี้เป็นห้าบาทคุดเฉียงอืมใครมีห้าบาทคุดเฉียงฮะช่องของพรชัยก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะฮะห้าบาทคุดเฉียงช่องพรชัยก็รับซื้อเช่นเดียวกันเออได้กันมาสามเหรียญนะได้กันมาสามเหรียญประมาณนี้นะเออสามหรือสี่เนี่ยน่าจะสี่เออนี่เหรียญหนึ่งเป็นสี่เหรียญใครมีห้าบาทคุดเฉียงนะฮะแล้วก็ห้าบาทคุดตรงหรือว่าคุดผ่านะทั้งสภาพผ่านการใช้งานแล้วแบบนี้ และ ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะช่องของพรชัยรับซื้อทั้งหมดนะช่องพรชัยจะไปเร็วนิดนึงนะเพราะว่าเรายังยังชุดที่สองอีกใช่ไหมเอ่ยโอเคเนาะอืม อันนี้จะเป็น เอ่อจะเป็นเหรียญสิบบาทที่เรียกกล้วยไม้อาเซียน อ่ะได้กันมาสองเหรียญนะสภาพผ่านก็ต้องบอกว่าคล้ายๆผ่านใช้เลยนะเออนะฮะเออได้กันมาสองเหรียญโอเคเนาะเป็นเหรียญสิบบาทที่ลึกสีเดียวสมัยรัชกาลที่เก้านะฮะโอเคใครมีติดต่อมานะฮะสิบบาทที่ลึกก็รับซื้อทุกวาระเลยนะฮะสภาพไม่ผ่านใช้นะเออถ้าผ่านใช้แล้วเนี่ยอืมก็อาจจะ ขายยากๆนิดนึงอ่ะเออประมาณนั้นซื้อขายยากๆนิดนึงอ่ะวางไว้หลังจากนั้นฮะมาดูชิ้นนี้ ชิ้นนี้เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยนะฮะ ชิ้นนี้จะเป็นเหรียญสิบบาท นะฮะ สิบบาท ลูกเสือโลกหรือว่าสิบบาทที่ครบเจ็ดสิบห้าปีของการลูกเสือโลกอ่ะหน้าหลังประมาณนี้นะฮะ เป็นเหรียญ ของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะฮะเป็นสิบบาทที่ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวติดนะเออเป็นตัวติดแต่ณปัจจุบันนี้ก็ราคาซื้อขายก็จะไม่แรงนะฮะโอเคเนาะใครที่มีนะฮะใครที่มีติดต่อมาเดี๋ยว จะตรวจสอบชิ้นสุดท้ายนะฮะตรวจสอบเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมกันน่าจะเป็นเหรียญแท้เหรียญเนี้ยโอเคเนาะ ครับ FC ฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าหรือที่เราเรียกกันว่าห้าบาทเก้าเหลี่ยมนั่นเอง FC ภาพจะมัวนิดนึงเนาะนะฮะเออประมาณเนี้ยใครมีติดต่อมานะฮะห้าบาทเก้าเหลี่ยมห้าบาทคุดเฉียงนะฮะช่องพรชัยรับซื้อทั้งหมดเลย นี่คือเหรียญที่ ส่งมาจากนักสะสมท่านหนึ่งนะฮะจบละชุด ชุดที่หนึ่งที่เขาเขียนติดมาใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพรชัยจะดันเหรียญชุดที่หนึ่งออกไปแล้วก็เดี๋ยวจะให้ FC ดูเหรียญชุดที่สองกันเลยนะฮะอืมนะฮะเรามีความจำเป็นต้องแยกเหรียญออกจากกันเพราะว่าน่าจะเป็น ยังไงดีสองเจ้าหรือเปล่าส่งมาในในกล่องเดียวกันอ่ะโอเคเนาะปืดปืด อืมอันนี้เป็นชุดที่สองนะชุดที่สองเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยนะนะมาดูซิว่าชุดที่สองเป็นเหรียญอะไรจะดูกันตรงนี้เลยนะฮะอย่างชุดที่สอง FC ฮะจะเป็นเหรียญสองบาทที่ระลึกนะฮะให้ดูกันอย่างนี้เลยเนาะสองบาทที่ระลึกสมัยรัชกาลที่เก้านะต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ควรค่าน่าเก็บสะสมนะอืมควรค่าน่าเก็บสะสมถึงแม้ว่าราคาซื้อขายเนี่ยจะเกินหน้าเหรียญนิดเดียวก็ตามนะนะอย่างเขามีเยอะๆเนี่ยเขาก็แบ่งแบ่งขายกับช่องของพรชัยเออนะแต่ถ้าใครยังไม่มีนะช่องพรชัยเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มเก็บสะสมกันได้แล้วนะสำหรับเหรียญสองบาทที่ลึกอืมได้กันมาสองชุดนะน่าจะเป็นครบชุดเลยมั้งเนี่ยชุดสี่สิบเอ็ดวาระนะสี่สิบเอ็ดวาระน่าจะใช่นะโอเคเนาะนี่เป็นเหรียญชุดที่สองที่เปิดออกมานะเหรียญสองบาทที่ลึก FC ฮะรับซื้อทุกวาระเลยนะย้ำตรงที่ไม่ผ่านการใช้งานนะย้ำกันตรงที่ผ่านการใช้อ่าไม่ผ่านการใช้งานเนาะมีอะไรก็ไปคุยกับแอดมินเอานะสองบาทที่ลึกอ่ะชุดที่สองเปิดละหลังจากนั้นอืมอันนี้จะเป็นเหรียญที่ลึกนะอันนี้จะเป็นเหรียญรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นหนึ่งบาทที่ระลึกนะหนึ่งบาทที่ระลึกอ่ะประมาณนี้โอเคเนาะเดี๋ยวสภาพผิวเหรียญอะไรยังไงเนี่ยจะใหม่เอี่ยมเอี่ยมอ่องๆหรือว่าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานแล้วเก่าเก็บเดี๋ยวมีเขาจะเช็คต่อจากปะปานะหนึ่งบาทที่ระลึกครับรับซื้อไม่ผ่านการใช้งานวิ่งวิ่งเลยนะแต่ราคายังไม่แพงเหรียญที่นี่ราคาจะไม่แพงนะโอเคเนาะหนึ่งบาทที่ลึกอ่ะสองบาทที่ลึกไม่ผ่านการใช้งานช่องของพรชัยก็รับซื้อกันอยู่โอเคเนาะหลังจากนั้น FC ฮะอันนี้จะเป็นเหรียญห้าบาทที่ลึกนะฮะนะพรชัยจะไม่เอาออกจากถุงนะ FC เพราะว่าจะได้ไม่กินเวลามากจนเกินไปนะฮะเหรียญห้าบาทที่ลึกรับซื้อฮะทุกวาระเลยไม่ผ่านการใช้งานนะไม่ผ่านการใช้งานรับซื้อทุกวาระโอเคเนาะช่องของพรชัย FC จะรับซื้อเหรียญที่ยังหาพบเจอกันได้ง่ายเออนะหาพบเจอได้ง่ายก็ยังช่วยรับซื้อกันอยู่นะรับซื้อเหรียญหลากหลายว่าอย่างนั้นเถอะตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญชุดสตางค์นะเออเป็นเหรียญชุดสตางค์โอเคเนาะจะเป็นเหรียญชุดสตางค์เนื้ออลูมิเนียมนะจะเป็นหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์อะไรประมาณนี้แหละเขาทำเป็นแพ็คมาเลยนะอ่ะโอเคเนาะอันนี้จะเป็นเหรียญชุดสตางค์หนึ่งสตางค์ห้าสตางค์แล้วก็สิบสตางค์เนื้อสีขาวอลูมิเนียมบอลอ่ะเจ้าเทนเนื้ออลูมิเนียมนะฮะนะเนี่ยได้กันมาหลายชุดโอเคเนาะเวลาจะกินมากจนเกินไปเดี๋ยวพรชัยจะให้ดูในถุงแล้วก็วางไว้แบบนี้เลยนะดูกันคร่าวๆฟังแบบฟังพรชัยพูดคร่าวๆก็พอเนาะหลังจากนั้น FC อ่ะตรงนี้ต้องดูนิดหนึ่งนะไม่รู้เขาคุยกับแอดมินยังไงนะดูนิดหนึ่งว่าเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยเนี่ยนะเดี๋ยวเอ่ออันนี้เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยเพราะว่าน่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยไม่เอ่ยนะฮะ อืม อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะเออแต่ว่าเป็นรูปแบบบางหาง่ายนะฮะเออแล้วก็จะมี อ่าอันนี้จะเป็น อันนี้ก็ห้าสิบสตางค์เช่นเดียวกันนะนะแต่ว่าเป็นบล็อก บล็อกตัวหนังสือบางหาง่ายนะเท่าที่ดูแล้วเออนะอ๋อนี่เป็นปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะเออห้าสิบสตางค์ปีสองสี่เก้าสามประมาณเนี้ย โอเคเนาะอ่ะ ก็ใครมีติดต่อมานะฮะเหรียญชุดสตางค์ปีสองสี่เก้าสามไม่ว่าจะเป็นห้าสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์สิบสตางค์แล้วก็ห้าสตางค์นะฮะติดต่อมาช่องพรชัยรับซื้อแต่ราคายังไม่แพงนะถ้าผ่านการใช้งานแล้วเนี่ย ราคาเนี่ยก็จะเริ่มต้นกันที่เหรียญละสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทตามสภาพความสวยงามถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็ แตะ โน่นแหละ FC นะฮะระดับหลายๆสิบจนถึงหลักร้อยบาทต่อเหรียญอ่ะวันนี้เราได้ยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็ห้าสิบสตางค์ปีสองสี่เก้าสามมากันเออประมาณนี้ ใครมีติดต่อมานะช่องของพรชัยซื้อนะฮะสำหรับเหรียญชุดสตางค์ปีสองสี่เก้าสามนะฮะเออแต่ปัจจุบันนี้ราคาก็ ควรค่าแก่ การเก็บสะสมนะฮะถึงแม้ว่าราคาจะไม่แพงก็ตาม หลังจากนั้น อันนี้จะเป็นอะไรกันเอ่ย <laughs> จะเป็นเหรียญสองบาทหมุนเวียนรัชกาลที่เก้านะฮะเออเป็นปีสอง พันห้าร้อยห้าสิบเหรียญหนึ่งสีขาวประมาณนั้นโอเคเนาะ อ่ะก็เป็นทองเหลืองด้วยสงสัยจะเป็น ไม่ปีห้าหนึ่งก็ห้าเจ็ดนี่แหละ นะประมาณนี้เอาได้กันมาสามเหรียญเนาะใครสงสัยอะไรยังไงนะฮะก็ติดต่อแอดมินอันนี้เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยดูตรงนี้เลย FC เนาะ ห้าสิบยี่สิบห้าสิบสตางค์ อืม พอป่าไม่มั่นเอาโทษเทียปพรชัยไม่มั่นใจเป็นเหรียญชุดอะไรกันเนี่ย FC นะฮะ เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยเนี่ยชุดสุดท้าย นะเป็นปีอะไรกันเอ่ย อืมเป็นปีอะไรกันเอ่ยเนี่ยเดี๋ยวพรชัยดูเหรียญสักนิดนึงก่อนนะว่าเป็นเหรียญอะไร นะปีอะไรกันเอ่ย อันนี้เป็นปีปกติธรรมดาซึ่งไม่มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญนะเท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้น เนาะเอออย่างนี้ยังไม่ได้รับซื้อถ้าพูดถึงแล้วนะนะเรายังไม่ได้รับซื้อแต่นักสะสมเขาไม่มั่นใจว่าคุยกับแอดมินมายังไงเนาะเออเดี๋ยวเขาไปจัดการกันเองระหว่างแอดมินอืมผู้ซื้อแล้วก็เจ้าของเหรียญผู้ขายนะฮะหลังจากนั้นก็จะเป็น อ่า ชุดสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย ประมาณนี้ โอเคเนาะก็ สรุปแล้ว FC ปปาช่องพรชัยนะมาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญจากนักสะสมท่านหนึ่งก็อืมต้องบอกว่าได้เหรียญมาประมาณนี้นะได้เหรียญมาประมาณนี้เนาะหลากหลายนะแต่ไม่ใช่เหรียญหายากนะเป็นเหรียญที่ผลิตมากหาง่าย แต่ว่าพอมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญกันบ้างเออประมาณนี้ เนาะ ก็ใครสงสัยอะไรยังไงนะก็ติดต่อแอดมินช่องของพรชัยมารู้สึกว่าจะติดแบงค์มาด้วยมั้งเนี่ยเออเป็นติดแบงค์มา โอเคเนาะ อ่ะติดแบงค์รู้สึกว่าจะเป็นแบงค์ผ่านการใช้งานมาโอเคประมาณเนี้ย นะมาช่วงหลังๆเนี่ยนักสะสมเขาจะส่งแบงค์มาด้วยนะแต่ไม่รู้เขาคุยกับแอดมินก่อนไหมอะไรประมาณนี้โอเคเนาะก็ได้แบงค์หนึ่งบาทโทมัสมาโอ้โหติดกันมาเลยเหรออย่างนี้ นะเออเป็นหนึ่งบาทโทมัสผ่านการใช้แล้วก็เป็นแบงค์สิบบาทด้วยสมัยรัชกาลที่เก้าโอเคเนาะอืม ใครมีแบงค์มีเหรียญอะไรยังไงเนี่ยไปคุยรายละเอียดกับแอดมินเอานะไปคุยรายละเอียดกับแอดมินเอาเนาะเออประมาณนี้ อ่ะ จบละสำหรับช่องพรชัยมาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญ นะจากนักสะสมท่านหนึ่งนะจังหวัดอะไรนะจังหวัดปทุมธานีใช่ไหมเออหรือจังหวัดนนทบุรีลืมละจังหวัดนนทบุรีนะเออเป็น FC ท่านหนึ่งจากจังหวัดนนทบุรีส่งเหรียญมาขายนะเดี๋ยวเป็นเหรียญหลากหลายแบบนี้เดี๋ยวเอ็มก็จะไปเช็คต่อจากพรชัยอีกครั้งหนึ่งโอเคเนาะ FC นักสะสมท่านใดที่ต้องการติดต่อส่งเหรียญมาประเมินราคาในช่องของพรชัยซื้อขายเหรียญก็ นะให้ดูตรงนี้เลย นะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์กันก่อน นะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่ นะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ เสร็จแล้วท่านถ่ายรูปเหรียญของท่านทั้งด้านหน้าด้านหลังให้ชัดเจนนะแล้วส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ นี้ เดี๋ยวถึงคิวเนี่ยแอดมินเขาจะ ประเมิน ราคาให้ นะประเมินราคาว่าดูซิว่าเหรียญของท่านนั้น ขายได้ไหม ขายไม่ได้ขายได้แต่ราคาถูกมากส่งมาเหรียญสองเหรียญไม่คุ้มค่าจะส่งอะไรยังไงเนี่ยนะฮะเออเดี๋ยวก็ไปคุยกับแอดมินเอา รับซื้อ เหรียญ ช่องของพรชัยโอเคเนาะติดต่อมาตรงนี้ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์อ่าทุกอย่างศูนย์ เก้า แปดใช่ละ สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่ ลืม ไอ ดี ไลน์ตัวเองนะส่งมาได้เลยเนาะเออเพิ่ม ไอ ดี ไลน์กันสักก่อน นะ อ่ะ ก็ใครดูคลิปไม่ทันอะไรยังไงก็ย้อนย้อนย้อนคลิปกลับไปดูเอานะนะก็ฝากช่องของพรชัยไว้ด้วยนะฮะเออถ้าท่านต้องการขายเหรียญให้กับทางช่องของพรชัยนะก็อย่าลืมต้องติดตามดูคลิปวิดีโอช่องของพรชัยด้วยบางทีท่านไปดูที่อื่น นะดูที่อื่น แต่ว่าไม่ได้ดูคลิปช่องของพรชัยจะส่งเหรียญมาขายอะไรอย่างนี้เนี่ยก็ก็ยังไงดีฝากนิดนึงต้องดูคลิปนะเราจะขายเหรียญให้ช่องช่องไหนนะเราต้องดูคลิปช่องนั้นเพราะแต่ละช่องแต่ละพื้นที่อาจรับซื้อเหรียญไม่เหมือนกันโอเคเนาะ อ่ะก็จบแล้วล่ะการเปิดกล่องรับซื้อวันนี้ก็ฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญนะฮะจากจังหวัดนนทบุรีด้วยโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่นะฮะคลิปนี้ผม ช่องพรชัยซื้อขายเหรียญ สวัสดีครับ